Oh my god สิบแปด บวกนะคะ ภาพโป๊เปลือยนะคะ แท็กคืออะไร ทุกคนทราบไหมคะ การแท็กก็คือช่องทางนะคะที่เพื่อนๆของเรา หรืออาจจะเป็นคนอื่น ใช้เป็นช่องทางในการมาใช้พื้นที่ในช่องของเราทำการสื่อสารเรื่องต่างๆนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนๆของเราก็คงไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นล่ะ เออ เขาจะมาใช้พื้นที่ในช่องของเราอะ ช่องของเรา มันก็คือบ้านของเรา คือหน้าร้านของเรา อยู่ดีๆคนอื่นเขาจะมาใช้พื้นที่หน้าร้านของเราในการโฆษณาของของเขาอะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม แต่ถ้ามันเป็นการพนันล่ะ มันเป็นเรื่องลามกอนาจารล่ะ สิบแปด บวกล่ะ เออ เราจะยอมเหรอคะทุกคน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำช่องโหมด Creator นะ โหมดมืออาชีพ เราต้องทำการปิดแท็กก่อนนะทุกคน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคนอื่นจะใช้ช่องของเราเป็นพื้นที่ในการทำมาหากินของเขานะ โดยเฉพาะช่องที่เกี่ยวกับเรื่องการพนัน เรื่อง สิบแปด บวกเนี่ย มันอาจจะทำให้ช่องของเราเกิดปัญหาได้ เพราะว่าเราเปิดเป็นโหมดมืออาชีพแล้ว กำไลเคยเห็นหลายๆท่านเลย ที่กำไลเข้าไปทำความรู้จักนะ ในช่องต่างๆเนี่ย พอเข้าไปที่โปรไฟล์ปุ๊บ เลื่อนไปดูโพสต์แล้ว Oh my god สิบแปด บวกนะคะ ภาพโป๊เปลือยนะคะ แล้วก็มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์วางลิงก์ในเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควร ไม่เหมาะสมเลยนะคะ แต่ว่าหลายๆท่านก็อาจจะไม่รู้มาก่อนเนาะ ทีนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ท่านไหนที่โดนแท็กแล้วเข้าไปดูโปรไฟล์ของตัวเองนะ เจอ โอ๊ย ใครก็ไม่รู้มาแท็กอะไรไม่ดี ขั้นตอนแรกคือต้องลบทิ้งก่อนนะคะ การลบทิ้งก็คือไปที่โพสต์ที่เราต้องการจะลบนะ ที่เขาแท็กเรามานั่นแหละ จิ้มไปที่จุดสามจุดไข่ปลาข้างบนขวามือนะ แล้วก็ทำการลบคลิปนั้นออกซะ เคลียร์ให้หมดเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวช่องของเราจะมีปัญหานะ แล้วก็รีบเข้าไปทำการตั้งค่าปิดแท็กในช่องของเรา การปิดแท็กก็คือ ถ้าเราตั้งค่าแล้วเนี่ย ใครที่แท็กเรามาเนี่ย เราจะเห็น จะมีสัญญาณแจ้งเตือนเข้ามาว่า เอ่อ ให้เราตรวจสอบโพสต์นี้ด่วนเลย มีคนแท็กอะไรเข้ามาในช่องของเราก็ไม่รู้ เราก็เข้าไปดู โอเค ถ้ามันเป็น เอ่อ กิจกรรมของเพื่อนๆของเรา เป็นกิจกรรมที่ดี เราก็สามารถเปิดแท็กได้ แต่ถ้าเราไม่อยาก ปล่อยให้โพสต์นั้นออกไปอยู่ในโปรไฟล์ในช่องของเรา เราก็ซ่อนไว้เท่านั้นเองนะคะ เออแล้วก็ท่านไหนที่ยังทำไม่เป็นนะคะ ยังทำไม่เป็นก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ในช่องของกำไลได้นะคะ กำไลกำไลเคยแนะนำวิธีการปิดแท็ก หรือว่าอาจจะเข้าไปศึกษาในช่องเพื่อนๆของเราก็ได้นะคะ ที่มีความรู้มาแนะนำวิธีการปิดแท็ก เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ อย่าพลาดนะ ไม่งั้นช่องของเรามีปัญหาแน่นอนค่ะ